สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้ เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์ให้ช่วยตรวจแปลนบ้านก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิป ของอาจารย์นี้นะครับ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือชื่อ ช่อง Channel ฮวงจุ้ยชนะจน ก็ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์หรือชอบ ความรู้ต่างๆที่อาจารย์ได้เผยแพร่ครับ ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้กับ บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ดูฮวงจุ้ยออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยหรือออกแบบออฟฟิศตามหลักฮวงจุ้ยออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ หรือวางแผนธุรกิจให้กับท่านนะครับ โดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยฟ้าดินคน นะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ เพื่อกระตุ้นความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดวิชาของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็นสามภาคหลักใหญ่ๆนะครับชะตาฟ้า ชะตาดินชะตาคนชะตาฟ้าเมื่อดวงเราดีหรือเรารู้จังหวะโอกาสของดวงชะตาที่ดีนะครับเราต้องรีบไขว่คว้า หรือวางแผนที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อชะตาฟ้าเราดีแล้วนะครับหรือดวงชะตาเราดี ชะตาดินก็คือฮวงจุ้ย ที่อยู่อาศัยของเราเป็นตัวที่คอยส่งเสริมดวงชะตาให้เราก้าวกระโดด ไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ อย่างรวดเร็ว สุดท้ายคือชะตาคนนะครับ เมื่อ ดวงชะตาเราดีฮวงจุ้ยดีแต่เราเราต้องมีความขยันมานะอดทนภาคเพียร มุ่งสู่เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วความสำเร็จจะมาสู่ตัวท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการนะครับของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลก สำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่สะดวกให้อาจารย์ไปดูพื้นที่จริงนะครับก็สามารถใช้บริการนี้ได้นะครับดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็จะมีการ ตรวจวิเคราะห์ฮวงจุ้ยนะครับคือ ดูว่า มุมไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่เป็นมุมกระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับ ที่มาส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับหรือท่านใดที่กำลังก่อสร้างบ้านนะครับปีนี้ อาจารย์ก็จะตรวจให้ว่า ปีนี้ตกทิศอสูรประจำปีหรือไม่ในการเหมาะสมกับการที่จะก่อสร้างบ้านหรือออฟฟิศหรือไม่นะครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่มเติมด้วยการดูดวงชะตาให้นะครับว่า หาตำแหน่ง เฉพาะบุคคลนะครับว่ามุมตำแหน่งไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภอำนาจบารมีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ แอดไซน์ ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ แอดไซน์ แอล โอ จี โอ แปดแปดแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจดูฮวงจุ้ยที่ อ้างอิงจากดวงชะตาและก็องศาทิศทางนะครับ อ่าวันนี้เรานะครับเรามา ดูรับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็มีลูกศิษย์หลายคนส่งมาให้อาจารย์ตรวจแปลนนะครับ ตรวจแปลนบ้านหรือแปลนออฟฟิศนะครับ ที่กำลังจะก่อสร้างหรือก่อสร้างไปแล้วนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะตรวจก็คือชัยภูมิตีรี่ภายใน ว่ามีลานเหม่งตึงที่ดีไหมจุดไท่จี่ที่ดีไหมจุดประธานของบ้านดีไหมนะครับ ประตูเตาไฟเตียงเจ้าที่ของภายในบ้านนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าแปลนบ้านนี้จะเป็นอย่างไร อ่าเรามาดูแปลนบ้านกันนะครับ แปลนนี้ก็ลูกศิษย์ได้ส่งมานะครับ ให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ก่อนก่อสร้างจริงนะครับ สิ่งหลักๆนะครับ เราก็มาดูว่าที่ลูกศิษย์ส่งมา จะบอกทิศทางเบื้องต้นให้ด้วยนะครับ หน้าบ้านหันทิศใต้ หลังบ้านทิศเหนือ หน้าบ้านทิศใต้ ตะวันออก ตะวันตก <coughs> อันนี้คือหน้าบ้าน หลังบ้าน เรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นจากกระแสชี่จากหน้าบ้านนะครับ ไหลเข้าสู่ตัวบ้านนะครับ บันได หนึ่ง สอง สาม บันไดขั้นขี้นะครับ เข้ามามีเฉลียง อยู่ด้านหน้านะครับ เป็นเฉลียงที่เป็นลานเหม่งตึงนะครับ ลานเหม่งตึงเก็บกับพลังนะครับ โชคลาภ กระแสชี่มงคลครับ ก่อนไหลเข้าสู่ตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ เขียน ดี หนึ่ง นะครับ บริเวณตรง ดี หนึ่ง นี่นะครับ ประตูนะครับ บานสไลด์เลื่อนนะครับ ก็ควรที่จะ เป็นพื้นที่โปร่งโล่งนะครับ สะอาด ไม่วางสิ่งของกีดขวางตรงบริเวณหน้าประตูนะครับ เพื่อให้กระแสชีมงคลนะครับ ไหลเข้าสู่ตัวบ้านได้ดีนะครับ อ่า พอเปิดประตูเข้ามานะครับ เราเจอผนังทึบ ถือว่าดีนะครับ ผนังทึบตรงนี้นะครับ การกระแสรั่วไหลหรือโชคลาภเงินทองออกจากตัวบ้านนะครับ ต่อไปนะครับ อ่า เรามาดูห้องรับแขกก่อนนะครับ ห้องรับแขก ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีหน้าต่าง หน้าต่างด้านหลังผนังทึบ ถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ อ่า สิ่งที่เราเห็นนะครับ ห้องรับแขกกับ ห้องน้ำตรงนี้นะครับ เมื่อมีคนอยู่หน้าบ้านนะครับ มองเข้ามานะครับ จากหน้าต่างนะครับ อาจจะมองเห็นถึงประตูห้องน้ำนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ประตูห้องน้ำหลังบ้านนะครับ อาจจะทำให้ มีปัญหาเรื่อง การเก็บเงินหรือรายจ่ายมากกว่ารายรับนะครับ ก็ควรระวังนะครับ ควรที่จะหาฉากกั้นนะครับ ไม่เห็นประตูห้องน้ำนะครับ ก็ทำฉากกั้นปิดไปนะครับ ตรงนี้ก็ควรระวังไว้ด้วยนะครับ ตรงประตูห้องน้ำนะครับ อ่า เรามาดูห้องนอนสองก่อนนะครับ ห้องนอนสองนะครับ เปิดประตูมา อันนี้เป็นหน้าต่าง หน้าต่าง โดนบังคับ ถ้าจะนอนแบบ หัวเตียง อยู่ด้านนี้นะครับ อาจารย์แนะนำว่า ควรที่จะดูผูกดวงชะตานะครับ ว่าสามารถ นอนไปทิศทางนี้ได้หรือไม่นะครับ เพราะว่า โดยกระแสที่ไหลเข้ามานะครับ จริงๆแล้ว เราควรหันหัวเตียงไปอยู่ที่ ดับเบิลยู สอง หรือ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ตรงนี้สองอันนี้นะครับ แต่ถ้าออกแบบมาแบบนี้ควรที่จะดูดวงชะตานะครับ ว่าหันหัวเตียงไปด้านนี้ได้หรือไม่ส่งเสริมดวงชะตาของท่านหรือไม่นะครับ ต่อไปนะครับ ดูห้องนอนสามนะครับ เปิดประตูเข้ามา หัวเตียงอยู่ด้านนี้ติดห้องน้ำไม่ได้นะครับ บริเวณนี้ไม่ได้นะครับ ติดกับห้องน้ำทำให้สุขภาพ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ถ้าโดยฟังก์ชันของแปลนบ้านแล้วนะครับ ตรงนี้ควรจะเป็นผนังทึบนะครับ หัวเตียงควรจะอยู่ด้านนี้นะครับ เปิดประตูเข้ามาทะแยงกับประตูนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ ถ่ายเทอากาศ แล้วตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างอยู่นะครับ เพื่อให้ดูห้องนอนโปร่งโล่งนะครับ อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ กรณีหันเท้าออกหน้าบ้านนะครับ ถ้าอยู่ในห้องนอนตามตำราที่อาจารย์ได้ศึกษามานะครับ จะไม่เกี่ยวนะครับตรงนี้ แต่ถ้าคุณมานอนอยู่บริเวณประตู ตรงนี้นะครับ ถือว่าไม่ดีนะครับ เป็นที่นอนคนตายนะครับ ถ้ามาอยู่ตรงประตู ดี หนึ่ง นี่นะครับ แต่ถ้านอนในห้องนอนเรา ถือว่าไม่ได้เข้าหลักเกณฑ์นะครับ หรือหลักเกณฑ์ของ ว่าเท้าอยู่หน้าบ้านนี้เป็นความเชื่อนะครับ ทางศาสตร์ของคนจีนนะครับ แต่ถ้าตามศาสตร์ฮวงจุ้ย คือ ไม่ได้มีผลนะครับ เราจะดูทิศทางองศานะครับ ที่ส่งเสริมเรานะครับ ห้องนอนนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เป็นการชาร์จพลังหรือรับพลังที่ดีนะครับ ให้กับตัวบุคคลที่นอนอยู่ในห้องนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ อ่าเรามาดูห้องน้ำตรงนี้ก่อนนะครับ หลังบ้าน เปิดประตูเข้ามานะครับ ไม่ควรเห็นชักโครกนะครับ อ่าสมมุตินะครับ อ่างล้างมือ ชักโครก โซน shower โซนเปียกนะครับ ต่อไปเรามาดูห้องนอนหนึ่งก่อนนะครับ ห้องนอนหนึ่งเปิดประตูเข้ามา โดยการออกแบบแล้วของแปลนนี้ หัวเตียงอยู่ด้านนี้ ถ้ายึดแปลนนี้นะครับก็ เช็คดวงชะตานะครับ ตรวจดวงชะตาว่าเหมาะกับการที่ หันหัวไปทางทิศนี้เราจะได้รับกระแสที่ดีหรือไม่นะครับ กระแสพลังชีพที่ดีนะครับ ต่อดวงชะตานะครับ ก็เหมือนในเคสห้องนอนสองนะครับ ส่วนเดินเข้ามามีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำในตัว ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับ ห้องน้ำโอเคนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับของแปลนนี้ ตำแหน่ง จุดประธานบ้านนะครับ ประธานบ้าน อาจารย์จะพูดหลายๆเคสนะครับ ประธานบ้านหลังนี้เสียนะครับ เสียหาย จะทำให้มีปัญหา เกี่ยวเรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ ตำแหน่งประธานบ้านควรที่จะเป็นผนังทึบ ไม่ควรที่จะเป็นซิงค์น้ำ ประตู เตาไฟ ห้องน้ำบันไดนะครับ ที่เคลื่อนไหวได้นะครับ ถ้าดูจากแปลนนี้แล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับ ไม่ควรที่จะเป็น สิ่งต่างๆที่ทำให้ประธานบ้านเสียหายนะครับ ระยะของ ตัวผนังทึบนะครับ ก็อยู่ประมาณ เมตรแปดสิบ ขึ้นไปนะครับ ส่วนประตูออกหลังบ้านนะครับ ก็ อยู่ใกล้ตำแหน่ง ประธานบ้านมากเกินไปนะครับ ควรที่ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ ถ้าดูตามแปลนนี้เราเปิดประตูเข้ามา ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ ซิงค์น้ำ เตาไฟ แต่ว่าตำแหน่งประธานบ้านเสียนะครับ ก็จะเกิดผลที่ร้ายแรงมากกว่านะครับ ควรที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตำแหน่งประธานบ้านนะครับ ก็โดยภาพรวมนะครับก็ ถ้าขยับตำแหน่งประธานบ้านก็เหมือนเป็นการ ปรับเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับแต่ก็มีจุดเสียหลายจุดนะครับ หนึ่งเลยนะครับ คือ ทิศหัวเตียงนะครับ อาจารย์เขียน A ทิศหัวเตียงนะครับ ถ้าจะนอน เปิดมาทะแยงกับประตูแบบนี้นะครับก็ตรวจดวงชะตาดูก่อนนะครับ แล้วก็ห้องนอน หนึ่ง บี เหมือนกันนะครับ C คือห้องน้ำนะครับมองจากข้างนอกเข้ามาข้างในเห็นประตูห้องน้ำไม่ดีนะครับ เงินทองรั่วไหลนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ตำแหน่งนี้นะครับประธานบ้านเสียหายนะครับ เป็นซิงค์น้ำและเป็นหน้าต่างนะครับ และอยู่ใกล้ประตู ออกหลังบ้านนะครับก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับถ้าท่านใดชอบ ความรู้แบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับหรือท่านใดสนใจตรวจแปลนบ้านฟรีนะครับเบื้องต้นนะครับ ก็แอดไลน์อาจารย์มาได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ S I L O G O แปดแปดแปด นะครับ บอกว่าขอตรวจแปลนบ้านฟรีนะครับแต่เงื่อนไขเราก็คืออาจารย์ขออนุญาตนับแปลนบ้านของท่านมา อัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับเพื่อเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ สวัสดีครับ